น้องไดล่ะพ่อ
โอ้น้องทั้งพุ่นละทั้งกอไผ่หน้าพ่อใหญ่หนูพุ่น
เป็นตามีอยู่ติ
เป็นตามีอยู่ ว่ามันเป็นตามีอยู่ดอกปีกายเคยมาเอาอยู่
แม่นบ่
ว่าน้องน่ะมันน้ำโตตกแล้ว
ไปก็ไปตัวพ่อได้กินสวย
มันขึ้นมาไข่ โอ้ยบ่ไหวอาทิตย์
เป็นหยังล่ะพ่อ
บ่เข้าท่าเลย มันเป็นอาการจังใดดอกเป็น
เป็นจังไดคือว่าจังซั่น
คือสิเจ็บไทยเดี๋ยวพ่อไปเบิ่งเจ้าความกัน เดี๋ยวบ่ไหวบ่ไหวแล้ว มันโจมตีเราตัวนี่บ่ไหว โอ้ มันเป็นตะมีเห็ดแท้น้ำมูนี่แม่ โอ้ ปลาหกปลาเหี้ยปลาธรรมชาติเป็นตะเห็ดละโงกเห็ดปวกออกแต่ว่าโอ้ โอ้ทีละเทียด เห็ดละโงกเห็ดละโงกมาเบิ่งควันดวงดี
ดวงดีหยังล่ะพ่อดวงดีหยัง
เอาไปตองมาใส่มาเห็ดกระทงไง มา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 
พ่อหยังล่ะพ่อพ่อหยังล่ะ
มานี่ละมาโรดมาโรดนี่ละเขาว่าคนดวงดี มากกับว่าเห็ด เก็บทิศเก็บ เห็ดกระทงนี่ดีเด้อใหญ่มันเหีย ว้าย มันเป็นหยังระบบอันนี้แม่
เพื่อหยังพ่อโอ้ยเนาะ
โอ้ย จักหน่อยก็แขวหายตอนตัวแนวนี่
โอ้ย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 เฮ็ดเกือบเฮียไหม
ไม่ มาบ่ต้องเฝ้าก็ได้ดอกภาษาเห็ดมันบ่ฮู้จักแลนหนีเป็นคือหมามีบ่นะมื้อนี้ นี่โพ้นตัวนี่แม่ โพ้นปวกเห็ดปวกบ่มีบ่โอ้มีอีหลีไว้เฮ็ด
ใช่ล่ะพ่อ
นี่ละแนวที่ได้กินสวยเฮาเอาเก็บเอาเก็บเอาลูกเก็บเอา เก็บเอาเดี๋ยวกลับไปล้างร้อนๆอย่าให้มันหัด มันสิยำยาก ห่วยยุ่งจังได๋มาหลายแถวป่านี่แหมเอา โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี่แหม
พอมาเบิ่งก่อนนะมันเห็ดอีหยังนี่
โอ้นี่ตินี่แม่นเห็ดปวก อันนี้แม่นเห็ดละโงกเหลือง อันนี้แม่นเห็ดไข่เห็ดละโงกขาว
โอ้ติ
อันนี้แม่นเห็ดละโงกเหลืองฝาแฝด
พ่อเฒ่ากับลูกเขย ไปตึกแหนี่ คือมานานมาแท้ ดังไฟจนว่าเบิดสองสามสุดเหรอ หิวข้าวแล้วล่ะ คือนานมาแท้
มาเร็วมาเร็วไม่จมหลาย
เอาพอเอาเถียงหน้านี่เป็นหยัง
ห่วยเอาบ่ได้หรอกเถียงหน้าเฮามันเซ่มันห่างแล้วนั่น
มันสูงติ
มันบ่มันสูงคันใดผูกหมดแล้วเดี๋ยวมันสิพาพ่อลงไล่เมียบเอียดเลียดบ่ไหวเด้อนี่พุ่นเราไปหาแม่ศูนย์ดังไฟถ่าเฮาอยู่พุ่น เรากำลังดังไฟถ่าบ่แม่นหิวข้าวพอแห้งแล้วบ่เฒ่า เหรอ หิวแล้วบ่เขา
เจ้าคือไปโดนแต่
โอ้ยไปหาอยากหากินเนาะเฮ็ดมันสิได้เนาะ
เบิ่งดูว่า
ได้หยังมาเนี่ย
เฮ็ดเนี่ย
ไปหาปลาก็ได้
ปลาโคก
โอ้ยมีปลาดุก
นี่เราก็เดินปลาโคก
บักเทียดมึงสิไปไสเหรอมาทำแม่มากินเนี่ยมันสุกแล้วนี่นะแกงเฮ็ดเนี่ยแม่เอาสมใส่แล้วเนี่ย มาเด้อมันสุกแล้วเด้นี่ มากินเด้อบัดนี้ทิดเอ้ยทิด
สู้กับนั่งทั้งคนเด้อ
เอา
นั่งกินน้ำกันนี่ล่ะเฮา
นั่งนี่ละ
กินไว้ๆเฝ้าๆที่ได้ไปไถนามันบ่ายแล้ว
เอาค่อยนั่งนี่ละ สิได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
เอา
เอาอยู่เด้อเฒ่าเอ้ยข้าวกล้องนึง
โอ้
พ่อใหญ่
เขาแก่บ่ล่ะเขา
เขาอ่อนดีเขาอ่อนดีแข็งจังไดเขาอ่อนก็ดอกแม่เขาหน้าเฮาบ่แข็งจักเที่ยดอก
แข็งบ่ บ่ เอาเฝ้ากินบักละ
กินดอกอัน
นี่ตอนนี้ เห็ดนี่ผมนี่ล่ะเก็บนี่มันเกิดอยู่ ใต้ต้นจิก แม่นี่ เห็ดปวก มันเกิดอยู่ตีนพ่นปวกนะ แม่ว่าแซ่บบ่ ผมนี่ละเก็บมาผมจำได้นี่ ดอกนี่
แซ่บบ่ตา
มันแซ่บจังได
แม่ สดคำไหนแซ่บยำนั่นแม่
ห่วยมันแซ่บบ่เฒ่า
บ่ทันฮู้แล้ว มันบ่วางซ้อนจักเที่ยเห็นบ่มันกินสดบ่ผู้เดียวมันก็เว้าผู้เดียว ข้อยสิฮู้ว่ามันแซ่บบ่แซ่บบ่
เฒ่าไปเอาใบแดงมาสดไป
หาใบแดงมาสดดอก
แม่ลูกฟ้าวเด้อ ฟ้าวปั่นขั้นแท้ ไป
เอาทีดมึงก็คือสีฟ้าวคักแท้
ฟ้าวฝนมาแล้ว
นี่เขา ซ่อนเฮา ได้ใบแดงมาแล้วเอานี่เจ้า
ข่อยใบหนึ่งติ
ให้คนละใบ
ผู้ว่า
เอาเห็ดไปใส่หมดแล้วนี่
เอา
ก็เหลือแต่น้ำมันพอเอาเจาะนี่
บักทีดมันฟ้าวแม่เฒ่ามันเลยกินดอกเห็ดเบิดเหลียตะน้ำ
โอ้ยฟ้าวก็ฟ้าวโพดดอกเว้ย เดี๋ยวว่าจงไว้ให้กันกินเนี่ย โอ้ยเนาะ เฒ่าเอ้ยเป็นจังไดเจ้าว่า วันพระมันบ่มีวันเดียวดอกเฒ่า
ไปพุ่น บ้านใด หุ่นผู้บ่าวมาหับกระปับขึ้นท้าย บ่เฮ็ดบ่สร้างอันใดโตดีแล้วสำใด จักหน่อยจะละอะไรอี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 
ฮะ ก็สิแล้วล่ะบ่ ไปสิพาไปตึงแหหิวเขาหรอ
ไปตึกข้างไหนพอ
ไปแล้วไม่เห็นหน้าเฮาให้ลง
เอาไปก็ไปตัว
ปลาดุกปลาคอนขึ้นมาไข่เด้อล่ะ เอาไป พุ่นละให้หน้าเฮาพุ่น ให้น้ำหลายๆแค่ภาพอยู่พุ่นสิพ่อลกแล้วเด้อนี่จังหน่อย ยายน้ำท่วมเด้อจังหน่อยมาเป่งออกแน่น้ำ ปุ๋ยกำลังสิออกฤทธิ์ หอมห่วยๆเลยกล้าเขาโอ้ให้นี่น้ำไม่แห้งเป่งบ่ออกเป่งบ่ตกตายไปครึ่งนึงแล้วนี่ สิได้ซ้ำสิได้หาลูกมองมันทีมาตามมองมันห่างแล้วจังสิได้กินน่ะ หน้าขี้ดินไส้
บ่ต้องย้านอยู่ใต้ฟ้าพอ
โอ้เบิ่งปลาหันลอยๆอยู่พุ่น
ปลาหยัง
ปลาดุกบ่
ปลาดุกหน้า
บ่ อนหัน
ปลาคอบ่ปลาหยัง
ปุยๆอยู่นี่ว่านปลาดุกหรือปลาคอน้อยก็บ่จัก
คือส่งฝนสิตกแท้ไหม
ห่วยมันตกหลามจึงได้กิน
เอานี้เลยติ
เอานี่ตัว วันนี้ละ ให้นี่ละพูนปลาลูกคอกหมู่นึงอยู่พุ่น เห็นอยู่หมู่บ้านนี่
คือก็จำเป็นเด้
เห็นตะมันบ่
อบ่ได้ตึกถึงนะเด้อแฮนี่
เอา เมืองซ้ำเอาเติมรถ โอ้เขาท่าอยู่ตลอดเนาะ
โดดแท้
เอ้เว้ย ต้องเป็นแปดนะมันบ่น่าสิบ่ถือนะ
โอ้ยบ่ได้หยัง
บ่ได้อีกแม่นวะ
แม่น
ห่วยมาบ่หมานแถหมอนี่แหมเอาวันหาหน้ามองเขาใหญ่หน่อยนั่นน่ะ เออนั่นละเอา เออนั่นละ เอาเฮาบ่ดูบัดนี้ สิซุนอีกบ่ บ่ถือปลาคอก็สิบ่ถือปลาเข็งอยู่บ่ มันสิบ่ขึ้นมาไข่มาแพร่ออกแม่แพร่ลูกอยู่บ่ปลาก็ได้ ฮอดยามมันหรอ เป็นได บ่ได้อีก
บ่ได้อีกบ่คือดอก
เอาพ่อสิวานเบิ่งให้ตัวเฒ่าห้าวขึ้นมาให้พ่อเด้อ
เอาลองเบิ่ง
บ่ลงไปดอกขึ้นยากวะ ย่านตมติด
พอ บ่แล้วพอ
ว้าย บ่ละบ่โอ้นี่เนาะเอาพุ่นเด้อ มาบ่ถืออยู่บ่ วานแม่นปานนี้แหม โอ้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 ดิ้นเลย สู้อยู่เลยเนี่ยทิศ อ๋อถืออาทิตย์มา เอาโอ้
เฮ้ย
นี่
โอ้ย
โอ้
โอ้
เห็นบ่วันนี้
ดีตัว
นั่นน่ะจับดีๆเด้อ
เฮ้ย
อย่ามันหลุดลงน้ำเด้อห้ามได้กินเด้
ปลากั้งหรือปลาคอนี่พ่อ
โอ้ยปลาคออีหลีละมัน
ปลาคอหัวยาวติ
มันบ่ทันใหญ่
ปลากั้งหัวสั้นติ
มันบ่ทันใหญ่ ได้ตัวเดียวเท่านี้เก่าละหิวเข่าแล้วไม่ละ ไปถือเอาของเอา
ปลาปลาพ่อปลาปลาปลาพุ่น
โอ้ พูดว่าพูดว่า
ผมสิลงไปเด้อผมสิลงไป
โอ้ไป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 คุบเอารถเด้อ
อุ้ยปลาปลา
เอาค่อยไล่ โอ้ยบ่ได้แหบดอกบานนี่ ได้ทอได้แล้วละ
น้ำคุณพอบ่เห็นเลยไปทางไหนบุนี่
โอ้ยมันก็สิไปทอนตัว ผู้ใดสิบ่ย่านตาย
ได้บ่ล่ะเท้า
โอ้ได้อยู่ ได้บักขอน้อยตัวนึงตัวน้อยๆนึงดอกบ่ตัวใหญ่ดอกเจ้า สิเฮ็ดจังใดอยากจังใดก็เฮ็ดกินเด้อเฒ่าเด้อ เอาอยู่ในของนี่ล่ะ สิปิ้งก็ปิ้งสิต้มก็ต้มป่นก็ต้ม สิปิ้งกินก็ปิ้ง
โอ้ยเนี่ย
เออนั่นล่ะ
ทอปลามือเนี่ย
ห่วยมันบ่หมานให้เฮ็ดจังไดล่ะ
ปิ้งเอาทอลาสนะ
เออปิ้งก็ปิ้งตัว เป็นได้เท่าสุกไปปิ้งปลา
ใกล้แล้วเท้าใกล้แล้วใกล้สิทุกแล้ว นี่หอดไข่ผู้แล้วในท้อง
มีหอดไข่พุ่นละเอามาเอามาเอามา สุกแล้วละ ผู้อยู่ใกล้ไฟ ผู้บ่ย่าน เอามาเท่าอ่ะ เปิดของ
ผู้ใดได้เท่านี่ปลานี่
ข่อยละเป็นคนใดก็ได้
ตีเจ้าเป็นผู้ได้ตี
บักทิศมันบ่ได้เออ
ผู้ได้กินหัวสัน
โอ้ ผู้ใดกินหัวก็สิกินหัวมันซะก่อนกินแจ่มมันนี่แหละก่อนเนา บัดนี้ผู้คั่วเด้อเจ้าเป็นผู้คั่วผู้ปิ้งนี่กินใส่เด้อเฒ่าเด้อ โอ้เสียบแท้วะ
กินใส่ กินใส่
ขมบ่
เอากินผู้ใดกินหัว
ตัวแรกก็สิกินหัวนี่ล่ะ ให้กินแล้วเลาะใส่ไม่ได้จังผม โอ้แซ่บแซ่บ เอาผู้ใดกินหัวผู้คั่วกินใส่เด้อเฒ่าเด้อ
กินใส่แล้วมันเถาผู้ใดกินหัว
แซ่บบ่
แซ่บ
กินคำน้อยได้บ่ มึงสิกินคำใหญ่ๆเอง ผู้ใดกินหัว เอา ผู้คั่วกินใส่เด้อเฒ่าเด้อ โอ้ยาออกแล้ว
กินใส่เด้อบัดนี้กินใส่เราเด้อเฒ่าเอ้ย
อ๋อบัดคนบ่ได้เด้สัน
เอากูลืมมึงตัวดิด
คนบ่ได้กินหยัง
กูลืมบักทีตัวนี่แม่เอากินเกตมันตัวทีดเอา
โอ้ยเขาสิกินแต่เกล็ดลูกอิ่มดอก
ข่อยว่าแล้ววันพระสิบ่มีหนเดียว <laughs>
<laughs>